ไปทั้งหน้าบ้านพักไปเอาน้ำมันมา ไปรอบบ้านพัก ตัดออกไปหน้าวัดพุ่นนะ ยังก็แม่ มันใบพัดมันหาบ่เห็นแม่ เออไปถามพ่อโก้ไป ไป เอาแล้วไปใส่แล้วโทรศัพท์ไปนะเอาของไปนะ แล้วว่าอยู่ทั้งในนั่นน่ะ นี่ในบ้านเรานั่นน่ะในเถียงหน้านั่นน่ะไปเบิ่งดู เปิดประตูเข้าไปอยู่ขวามืออยู่ทั้งใต้เพิ่นว่า สู่อย่างเดียวแม่เกิดเป็นคนต้องสู้ครับ ยองเจ้าเพิ่นว่า <laughs> เอาอีหลีได้แม่แม่อันตอครีมบ่มีแล้วครีมก็พอโก้พุ่นละพุ่นนะ อันใส่ก็กู้ไปต่อไหมเด้อแม่ ขันเจ้าบ่ใหญ่มานอนทั้งปี คือเป็นตายุ่งหลายแท้ ด้วยเพิ่นว่าสวัสดีแม่สสิวิชัยดิตมีบ่ เออ เอาไปเปลี่ยนไหม เอาของไปน้ำไปย่างไปหนาวัดเอาน้ำมันไปพร้อม อันน้ำมันสีจังหวะบ่ต้องเอาไป
ประกอบแม่นเนาะ มันใบละจักบาท
นี่ยังแม่
ใบตัด
อุ้ยบ่ว่าถึกๆเด้อมันมีอยู่อันที่เขาเทใบนึงแล้วก็ข่อยก็ซื้อมาใบนึงถุงสีเขียวน่ะตั้งแต่แม่ยายตายเพิ่นเอาไปตัดหญ้าวัดบักเน่าเอาไปนะบ่ทันได้ถามมันจักอยู่ไสบ่บ่แม่นถึกๆ สองสามร้อยพุ่น
สองสามร้อยยังเจ็ด
เออ
ใบมีดน่ะเจ็ด
มันมีขายหน้าสามหน้าสี่หน้าหยังของเขาแม่ มันบ่ขาดนี่เอาเอ็นตัดซื่อๆหญ้าอันหินมันจะบ่ได้ฟง
ไปใส่วะ
เอามา เอามาใส่ใบไหม แมนถ้าถ้าเอาใบมีหินฟง มาตัดไหมดับเครื่องก่อน มาตัดโอริโอ เอามาตัด
นี่นะ
โอ้ยเปลี่ยนมวยบ่นี่โอ้ยบักหอย เออตัดเป็นซื่อๆปิดก็บ่เป็น คอนไว้ซ่อมของเลี้ยวไป ทั้งพูนไปไปเบิงเพิ่นไปอย่าพากันเลาะหลาย ฉากไม่ยังเรียบร้อยไป เหลืออีหยัง
เหลือลิฟต์กับขาดำขาดำเชื่อม
เชื่อมแล้วเอาสีไปแต้มมันจะบ่ขึ้นสนิม สีดำมีบ่ เฮ็ดให้มันเรียบร้อย
ใช่รูปรถไฟโกยเป็นเบิ่ง นี่กันรถพอโกนะครับพี่น้อง
เอ้ยสมรถรถมือมัน เดี๋ยวรถมันไม่สร้าง
นี่ไงบ๊อบมัน ใจหลับหกเรียมมัน นี่อยู่หรอก
รถประจันบาน พร้อมเสียหัวอย่างเดียวดิ
เบิ่งรถพอโกนะครับพี่น้อง
อยู่ นี่นี่อยู่นี่อยู่หน้าบ้านนั่นนี่